สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการแนะนำแล้วก็รีวิวนักเตะกันนั่นเองนะครับผมคอนเซปต์เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะก็คือจับลงลุย ranking นะครับผมแล้วก็มาบรรยายถึงความรู้สึกที่ได้ใช้กันนะว่าเฮ้ยไอ้นักเตะคนนี้มันจุดเด่นมันเป็นยังไงข้อดีและก็ข้อเสียมันเป็นยังไงนะครับผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่าสำหรับเกม FIFA Online สี่เนี่ยมันมีปีใหม่ที่เข้ามานะครับผมสำหรับในเกมเกมนี้นะนั่นก็คือปี สองพันยี่สิบ New Generation นั่นเองนะแล้วก็เป็น Multi เอ่อ Multi League นะครับผมคลาสนะก็เป็นปีที่รวมแม่งทุกแชมป์ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรรวมนักเตะที่ได้เอ่อแชมป์เอ่อเกินสองลีกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมาใหม่แบบกระทันหันมากๆนะเลยไอ้นักเตะพวกนี้ราคามันสูงนะผมแล้วก็ต้องยอมรับตามตรงนะว่าผมเนี่ยไม่มีตังค์ <laughs> ผมไม่มีตังค์ในการซื้อไอ้นักเตะพวกนั้นมารีวิวสักเท่าไหร่นะดังนั้นผมก็อ่าให้ทำคลิปนี้ขึ้นมาแบบ <laughs> อารมณ์ไหนก็ไม่รู้อ่ะคือ อย่างที่ผมบอกว่าผมมักจะคุมทีมแล้วก็คุมเขาเรียกว่าอะไรคุมทีมคุมคอนเซปต์ ไว้อะนะซึ่งผมอยู่ดีๆอยากจะเล่นอ่าคริสตัล คริสตัลพาเลซ full team นะครับผมก็เลย <laughs> เอาสามภาษานี้แหละทำคลิปรีวิวแม่งเลยจบ <laughs> นั่นก็คือจอแดน เอ ยู ปี Royal Heroes นะครับผมวิลฟรีดซาฮาปี Heroes of the Team นะครับผมรวมไปถึงคริสเตียนเบนเทเก้ปี Veteran นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครมีนักเตะปีใหม่ๆที่มันปีที่มึงเข้ามาในเกมนะที่น่าสนใจและอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถส่งมาให้รีวิวได้นะครับหรือว่าจะเป็น full team ก็ได้นะก็ยินดีที่จะนำมาทำคลิปเช่นกันนะครับผมเพราะว่ามันมีอีกหลายคอนเทนต์นั้นที่ผมยังอยากจะทำไม่ว่าจะเป็น full team แผนการเล่นทีมทีมนั้น รีวิวนักเตะในปีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในอนาคตก็จะพยายามสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้เยอะๆละกันนะครับผมแต่ก็เกริ่นประมาณนี้พอเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารีวิวนักเตะกันเลยนะผมก็ <laughs> สามประสานคริสตัลพาเลซนะจอแดน เอ ยู นะผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงจอแดน เอ ยู กันก่อนสำหรับปี Royal Heroes นักเตะคนนี้นะครับผมความเร็วถือว่าเฉยๆ ไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าในเรื่องของความพริ้วความแข็งแกร่งเนี่ยถือว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ย <laughs> ถือว่าใช้ได้นะส่วนเรื่องการจบสกอร์เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้ามันยิงนอกกรอบเขตโทษมันดูได้ยิงมันดูยิงได้ดีแปลกๆก็คือมันยิงเต็มข้อได้ดียิงไกลดีนั่นแหละแต่ว่าพอยิงในกรอบเขตโทษรู้สึกว่ามันเฉยๆคือถ้าเกิดผมเอ่อเขาเรียกว่าผมเคยรีวิวนักเตะเอ่อระดับท็อปหลายๆคนใช่ไหมผมไม่เคยพูดคำนี้เลย <laughs> หลังจากที่ได้ใช้แม่งเนี่ยยิงไกลดีแต่ยิงใกล้ๆไม่ดีเนี่ย <laughs> นักเตะเหี้ยอะไรทำ <laughs> นักเตะบ้าอะไรมันทำได้นะยิงไกลเก่งแต่ว่ายิงใกล้ๆไม่เก่งเนี่ยยิงในกรอบเขตโทษไม่ดี <laughs> ไอคนนี้แหละนะจอเอจอแดน เอ ยู นั่นเองนะครับผม ส่วนเรื่องความพิ้วนะแล้วก็ความแข็งแกร่งก็ถือว่าทำได้ดีใช้ได้นะกับค่าพลังเท่านี้นะครับผม <laughs> ความเร็วเฉยๆก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้จบสกอร์ก็เหมือนที่ผมได้บอกตามนั้นเรื่องการหาช่องก็ เฉยๆจบแล้วนะครับผมสำหรับ <laughs> จบจบแล้วนะผมสำหรับจอร์แดน เอ ยู นะเรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลยนะผมแล้วขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่าผมใช้บวกห้านะครับผม <laughs> ก็ใช้บวกห้าแล้วยังไม่มีอะไรเลยนะก็ลองไปพิจารณาเอาเองแล้วกันนะว่าไอ้นักเตะคนนี้มันน่าใช้หรือเปล่าประมาณนี้แล้วกันต่อมาวิฟีซาฮาแล้วกันซึ่งวิฟีซาฮาเนี่ยเก่งมากนะครับผมก็เป็นนักเตะที่ผิวไหวจุดเด่นครบเครื่องนะคือเร็วแข็งแกร่งคล่องผิววูบวาบ skill move ห้าดาวถ้าเกิดตีบวกเยอะๆเนี่ยก็ skill move ก็น่าจะถึงหกดาวเลยแล้วก็ทำไม่ได้แทบจะทุกบริบทเลยซึ่งจบจุดเด่นของวิฟิซาฮาคือการยิงเต็มข้อได้ดีมากๆนั่นเองถ้ายิงในกรอบเขตโทษหรือยิงนอกกรอบเขตโทษถ้าเป็นการยิงเต็มข้อเนี่ยวิฟิซาฮาทำได้ดีมากๆเท้าขวานะครับแต่ว่าเท้าซ้ายเนี่ยถือว่าถ้าไม่เข้ามุมจังๆเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ได้เรื่องเลยละกันนะแล้ววิฟิซาฮาเนี่ยจากที่ผมได้ใช้มาผมรู้สึกว่าเรื่องการยิงโค้งหรือยิงปั่นเนี่ยถ้ามันไม่เข้ามุมจังๆเนี่ยเรียกได้ว่าห่วยแตกแน่นอนนะคือมันยิงปั่นได้ไม่ดีว่ะนี่พูดตรงๆนะแต่ว่ายิงเต็มข้อเนี่ย โคตรมันโคตรเพลินยิงได้ดีนะครับผมสำหรับวิฟิซาฮานะ เรื่องความพลิ้วไหวที่เป็นจุดเด่นความเร็วความแข็งแกร่งที่มันวูบวาบนี่แหละผมมองว่าไอ้จุดแข็งจุดนี้มันใช้ลุย ranking ได้จริงเว้ยแต่ถ้าเกิดคาดหวังกับมันเรื่องการจบสกอร์เนี่ยอยากจะให้ตัดมันทิ้งไปให้ไวเลยนะผมรู้สึกว่าซาฮามันเป็นนักเตะที่ยิงได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับเกม FIFA Online สี่และสำหรับในการลุย rank สูงๆเนี่ยนักเตะประเภทปีกหรือริมเส้นอ่ะควรจะจบสกอร์ได้หลายรูปแบบกว่านี้ควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะแต่ว่า ซาฮามันดันโดดเด่นแค่ยิงเต็มข้อไงยิงปั่นหรือยิงโค้งมันดูเฉยๆและเรื่องการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมมันดันทำได้ไม่ดี จึงทำให้ซาฮาถ้าเกิดเอามาเล่นสนุกๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันดูโอเคนะแล้วก็แนะนำเป็นบวกห้าขึ้นไปนะแต่ว่าถ้าจะใช้ลุย ranking จริงๆอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของคุณผู้ชมแล้วกันนะว่าน่าสนใจหรือเปล่านะก็ถ้าเกิดใครที่ทำ full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมรู้สึกว่าการบรรยายของผมข้างต้นนี้น่าจะตอบโจทย์มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันประมาณนี้นะ ต่อมาไฮไลท์ <laughs> เรียกได้ว่าไฮไลท์นะสำหรับคริสเตียนเบนเทเก้เรียกได้ว่าวูบวาบครับผม <laughs> วูบวาบมากๆคืออ่านักเตะคนนี้มันไม่เร็วสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ช้าจนอึดอัดยืดยาดนะครับส่วนเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยถือว่าแข็งปักนะคือเกริ่นไว้ก่อนนะว่าผมนะดูค่าพลังไอ้คริสเตียนเบนเทเก้เนี่ยดูจากรูปร่างมันผอม เออแต่มันสูงใหญ่จริงเว้ยแต่มันผอมนะจึงทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลในเรื่องของความแข็งแกร่งกับการบังบอลของมันมากแต่ต้องชมว่ะตรงที่ว่ามันทำได้ดีมากๆแข็งแกร่งบังบอลได้ดีครองบอลได้เหนียวแน่นนะแต่เรื่อง skill move นี่ตัดทิ้งไม่ได้เลยนะมีแค่สองดาวเท่านั้นเล่นทักษะอะไรไม่ได้เลย <laughs> เรียกได้ว่าความพลิ้วไหวแม่งแบบไม่ได้เรื่องเลยนะแบบใช้ทักษะอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าให้มันได้ครองบอลเนี่ยถือว่าทำได้ดีใช้ได้เพราะในเรื่องของความแข็งแกร่งที่มันพอมีอยู่บ้างความเร็วที่ถือว่าไม่น่าเกลียดอะไรถือว่าใช้ได้ครับ ส่วนเรื่องที่มันห่วยอีกอย่างหนึ่งนะคือเรื่องของการหาช่องหรือการหาพื้นที่ที่มันพึ่งเพื่อนร่วมทีมเยอะเกินไปหน่อยอ่ะคือกองหน้าในแพทแพทเนี้ยเกม FIFA Online สี่นะครับมันจะต้องครบเครื่องกว่านี้ ก็คือหาช่องได้ดีความเร็วมีแข็งแกร่งอะไรคือมันต้องครบเครื่องใช่ไหมแต่นักเตะคนเนี้ยมันดันหาช่องหรือหาพื้นที่ได้ไม่ได้ดีนะคือมันพึ่งเพื่อนร่วมทีมเยอะไปนิดนึง <laughs> อันนี้คือข้อที่ผมอยากจะตินะและอีกอย่างหนึ่งคือ weak foot เท้าซ้ายที่ไม่ได้เรื่องเลยนะถนัดแค่สองเท่านั้น จึงทำให้เรื่องการจบสกอร์ทำได้ดีเฉพาะเท้าขวาเท่านั้น ยิงปั่นได้กลางๆยิงเต็มข้อได้โคตรดียิงในกรอบเขตโทษหรือนอกกรอบเขตโทษผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นสำหรับคริสเตียนเบนเตเก้นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยก็คือเรื่องลูกกลางอากาศนั่นเองที่ถือว่าทำได้ดีมากๆแต่อย่างที่ผมบอกมันหาช่องได้ไม่ดีจึงทำให้ตำแหน่งในการเขาเรียกว่าอะไรรอรอมงอ่ะ <laughs> ของคริสเตียนเบนเตเก้มักจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่สำหรับใครที่กำลังหานักเตะที่เปิดมงอยู่ใครที่ full team ลิเวอร์พูลอยู่และก็ใครที่กำลัง full team เบลเยียมอยู่นะทีมชาติเบลเยียมนะครับก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์นะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนักเตะแบบสั้นๆได้ใจความนะครับแล้วก็มาเกริ่นๆให้คุณผู้ชมได้ฟังนะว่าใครที่อยากจะ สนับสนุนผมโดยการที่จะให้ผมทำคลิปรีวิวเนี่ยก็ ส่งเข้ามาได้นะไม่ว่าจะเป็น full team หรือรีวิวนักเตะปีใหม่ๆตามนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนี่คือสิ่งที่ผมขอแล้วก็ย้ำเสมอมานะเป็นสิ่งที่ผมต้องการมากๆเลยนะครับผมก็จบแล้วนะ <laughs> มาแบบสั้นๆในใจความเพราะมันไม่มีอะไรแล้วนะสำ <laughs> สำหรับคลิปอ่าคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย